ตามข่าวกันต่อนะคะ มีข่าวดีมาฝากกันค่ะสำหรับคนที่สนใจเรื่องการเงินและการลงทุนนะคะ งานใหญ่แห่งปีกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ พูดถึงงาน MONEY EXPO นั่นเองนะคะ
ค่ะ
สำหรับปีนี้ค่ะ MONEY EXPO 2024 BANGKOK เปิด 7 โซนบริการการเงินการลงทุน โดยชูแนวคิดนะคะ Digital Finance for All ค่ะ โดยทางคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน MONEY EXPO นะคะ เปิดเผยค่ะบอกว่าวารสารการเงินธนาคาร จะจัดงานมหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ 24 นะคะ MONEY EXPO 2024 BANGKOK ในวันที่ 16-19 พฤษภาคมนี้ค่ะ ณ Challenger 2-3 Impact เมืองทองธานี ภายใต้แนวคิดนะคะ Digital Finance for All การเงินดิจิทัลเพื่อทุกคนค่ะ สอดรับกับนโยบายการเงินของภาครัฐ และธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ที่ประเทศไทยของเรานั้นกำลังก้าวเข้าสู่ยุคการเงินดิจิทัลหรือว่า Digital Finance ค่ะ โดยจะเปิดทั้งหมด 7 โซนบริการการเงินการลงทุนแบบครบวงจรเลยนะคะ พร้อมด้วยแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษแห่งปี ทั้งจากธนาคารสถาบันการเงิน หน่วยงานภาครัฐ และเอกชนที่เข้าร่วมงาน และฟังฟรี กิจกรรมสัมมนา สนุกไปกับมินิคอนเสิร์ตศิลปินสุดฮอตด้วยค่ะ โดยงานมหกรรมการเงิน MONEY EXPO นะคะเป็นงานมหกรรมการเงินและการลงทุน ครบวงจรที่สุดในประเทศค่ะ และเป็นงานที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศมาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยในปีที่ผ่านมางานมหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ 23 MONEY EXPO 2023 BANGKOK สร้างยอดธุรกรรมทางการเงินและการลงทุนทั้งแบบออฟไลน์นะคะ ที่เดินทางมาใช้บริการในงาน และแบบออนไลน์ ที่ทำธุรกรรมผ่านทางแพลตฟอร์ม MONEY EXPO ออนไลน์รวมแล้วมากกว่า 26,000 ล้านบาทเลยค่ะ จากผู้สมัครใช้บริการกว่า 40,100 รายค่ะ
เป็นอีกหนึ่งงานดีๆที่มีมาฝากกันนะคะ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะคะ ไปใช้ธุรกรรมทางการเงิน แล้วก็บริการการลงทุนต่างๆที่น่าสนใจแล้วค่ะ มีงานสัมมนาอัปเดตความรู้ข้อมูลต่างๆอีกเพียบเลยนะคะ
ค่ะ
รอติดตามกันได้ค่ะ